สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalisteron วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศพาไปแกะกล่องสุ่มกันนะคะ วันนี้เราซื้อมาเป็นเซตน้อง Molly นะคะ จากจีนค่ะ ชื่อเซตว่า My Instant Super Power นะคะ เรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เซตนี้เราไม่แน่ใจว่าหายากไหมนะคะ เพราะว่าเพิ่งเข้าวงการ Popmart ค่ะ เพื่อนๆคนไหนทราบลองคอมเมนต์มาได้นะคะ เซตนี้นะคะก็จะมี 12 ตัวค่ะ เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัว secret ไหม นี่ก็จะเป็นภาพรวมของทั้งกล่องนะคะ ตั้งสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปเราจะพาไปแกะแต่ละกล่องนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ เห็นชิ้นส่วนกระทะ ก็รู้เลยว่าต้องเป็นน้อง Super Magnet แน่เลย ตอนแรกเรางงๆว่าติดยังไงนะคะ ปรากฏว่าที่กระโปรงน้องเหมือนมีแม่เหล็กดูดได้ค่ะ แล้วก็มีช้อนนะคะ ให้ประกอบเข้าไปที่มือของน้อง Molly ค่ะ ตัวนี้ก็จะมาในธีมแม่ครัวหรือเปล่าคะ ผมน้องก็จะสีเหลืองสวยเลย เป็นทรงตรงๆไม่น่ามา ตาก็สีเขียวนะคะ เท่าที่ดูนะคะ ตุ๊กตาเก็บงานละเอียดมากค่ะ น้องก็จะมีไฝใต้ตานะคะ ด้านซ้าย ลักษณะปากบางคว่ำค่ะ ชอบตรงแม่เหล็กที่ดูดได้นะคะ สนุกดีค่ะ แต่ละกล่องนะคะก็จะมีการ์ดมาให้ด้วย ต่อกันที่ตัวที่สองนะคะ จะเป็นตัวไหน เราเห็นพ็อปมาแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแมวหรือเปล่า ก็คือน้องอัลคิมิสนั่นเอง หรือว่าแปลว่านักเล่นแร่แปรธาตุค่ะ ตัวนี้ก็จะมาในธีมย้อมผมส้มนะคะ ใส่หมวกฮูดดูลึกลับ ส่วนแมวทองหรือว่าจิ้งจอกนะคะ น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงคู่หูติดตัวของน้องค่ะ มาต่อกันที่กล่องที่3นะคะ ตัวที่เราได้นะคะก็คือ Fire Manipulation ค่ะ น่าจะแนวๆเป็นตัวแบบมีพลังในการควบคุมไฟนะคะ ก็จะมีไก่มาด้วยค่ะ ไก่ตัวนี้เราติดที่มือด้านซ้ายได้เลย น้องก็น่าจะเผาไก่เป็นๆได้เลยนะคะ มีเหรียญทองห้อยที่คอด้วย น่าจะเป็นแชมป์เป็นเชฟระดับ นานาชาติเลย ไปต่อกล่องที่4กันค่ะ เห็นมงกุฎสีน้ำเงินเราก็รู้เลยนะคะว่าเป็นตัวไหน ก็คือน้อง Invisibility นั่นเองนะคะ หรือแปลว่ามองไม่เห็น เหมือนล่องหนอยู่เนาะ น้องก็จะมีมงกุฎให้ใส่นะคะ แล้วก็มีแว่น รวมถึงกระเป๋าช้อปปิ้ง Popmart ค่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าวัสดุน่าจะต่างจากตัวอื่นนะคะ มีความใสสวยมากเลยค่ะ ต่อไปตัวที่5ค่ะ ตัวที่เราได้นะคะ ชื่อว่า Replication ประมาณว่าแยกร่างได้นะคะ การแต่งตัวของน้องคล้ายๆซุนหงอคงเนี่ยค่ะ จริงๆตัวนี้ก็เท่ดีนะคะ แต่เป็นตัวที่เราไม่อยากได้ที่สุดในนี้ค่ะ ต่อกันที่ตัวที่ 6 นะคะ จะครึ่งนึงแล้ว ได้เป็นน้อง super size นั่นเองค่ะ น้องใส่ชุดลิงสีดำนะคะ ขนปุยปุย พร้อมกับมีถือตึก Popmart นะคะ ยกได้ด้วย มาต่อกันที่ตัวที่ 7 ค่ะ ครึ่งทางแล้ว secret ยังไม่มาเลย ได้เป็นน้องเดสนะคะ แปลว่างุนงงนั่นเอง ตัวนี้ก็แนวแบบวัยรุ่นนะคะ ใส่ซาวเบาหูฟัง แต่แอบทำไอติมหกตกพื้นค่ะ อดกินไปเลย แล้วก็ที่ปากจะมีรายละเอียดเลอะไอติมอยู่นะคะ มาต่อที่กล่องถัดไปกันค่ะ ตัวที่เราได้นะคะ ก็คือน้อง Instant Beauty ค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก มีแบบฐานหัวใจให้ยืนด้วยนะคะ เหมือนนางฟ้าเลย แล้วก็มีการรัดสองแกะผูกโบด้วยค่ะ มาลุ้นตัวต่อไปกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหน้าปกกล่องเลยค่ะ ชื่อว่า Power Generator ค่ะ เป็นตัวแบบเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานเลยค่ะ จะเห็นได้ว่ามือข้างขวาของน้องนี่สามารถทำให้หลอดไฟติดสว่างได้เลย ส่วนด้านซ้ายก็มีเหมือนแหล่งรวมฟ้าผ่าตรงนี้ได้เลยค่ะ น่าจะมีพลังงานบางอย่างสูงมากๆ สังเกตว่าชุดกระโปรงนะคะ ของน้องยังมีรอยขาดเลยค่ะ มาต่อที่ตัวต่อไปค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว รูปร่างนอนอย่างนี้ต้องเป็นตัว flight แน่นอนค่ะ ก็คือน่าจะบินได้ มีแบบนอนบนสเก็ตนะคะ สเก็ตก็ลื่นอยู่ค่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ มาดูตัวต่อไปกันค่ะ Secret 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 อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ได้เป็นน้อง Water Walking นะคะ ก็คือสามารถเดินบนน้ำได้ค่ะ ดูจากท่าทางแล้วต้องเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อนแน่นอน มีแว่นตาพร้อมหมวกว่ายน้ำนะคะ ตรงเสื้อก็จะมีเขียนคำว่า Water มาต่อกันที่กล่องสุดท้ายแล้วค่ะ จะมีดวงไหมนะ ออกมานี้ก็อดแล้วจ้ะ ตัว Secret ได้เป็นน้อง Super Strength นะคะ ก็จะมีที่ยกน้ำหนักมาด้วย เดี๋ยวเราจะมา overview รวมๆทุกตัวให้ดูนะคะ ว่ามีตัวไหนกันบ้างในเซตนี้ รูปภาพประกอบน้องน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว secret ที่เราไม่ได้นะคะ จะเป็นน้องเมกาสเปซ พอเราเอาน้องทั้งเซตมาใส่ในกล่องใสนะคะ ก็จะดูหรูหราสวยขึ้นค่ะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้หรืออยากให้เรามาแกะกล่องตัวไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ถ้าหามาได้เราก็จะมาแกะให้ดูกันค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ